สวัสดีนะครับลูกค้าร้าน Performace Upgrade และสมาชิกของกลุ่มทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบเบรกนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับสวิตช์รถ Scirocco คันหนึ่งนะครับบอกเนี่ยใส่เบรก Brembo มา พอมาเห็นเอ้ยจานใบเนี้ย ใส่มาแปลกๆ อันนี้อยู่ข้างซ้ายนะครับจานทิศทางหมุนไปตามลูกศร หมุนแบบนี้คือครีบร่องข้างใน เห็นให้ดู เป็นแบบนี้ นะ ซึ่งถ้าในเว็บเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการหมุนที่ผิดปกตินะฮะคุณอย่าดูแนวลายรูนะครับ ถ้าหมุนดูตามรูเนี่ย Brembo จะแท้ๆจะหมุนย้อนรูนะครับ หมุนแบบใบนี้ ใบข้างล่าง อันนี้ใบนี้เคยอยู่ข้างขวามาก่อน ตอนนี้เราจะสลับมาอยู่ข้างซ้ายนะครับ รูจะย้อนศร กับทิศทางของครีบนะฮะ อันนี้คือการใส่ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไร ลมจะเข้าจากตรงตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ ลมเข้าจากตำแหน่งนี้ นะฮะ แล้วก็ ลมจะวิ่งผ่านใต้ท้องรถนะครับ เข้าได้ในด้านในจานนะฮะ ไม่มีลมเข้าจากหลังล้อนะครับ หรือไม่มีสกู๊ปเป่าจากหลังคาลิปเปอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ลมที่เป็นทิศทางธรรมชาติของมันคือ ลมเข้าจากหน้ารถนะครับ ตะแกรงหน้าตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ออกมารูนี้ แล้วก็ไหลเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือการหมุนที่ผิดธรรมชาติ improper นะฮะ ผลก็คืออาจจะดูดลมเข้าไปแล้วไปปะทะกับลมตรงนี้ มันเหมือนเราเป่าลมเข้าในปากขวดนะครับ ยังไงลมก็เข้ายากกว่า เพราะฉะนั้นให้เป็นการดูดลมจากช่องลมตรงนี้นะครับ ดูดผ่านนี้แล้วเป่าออกท้องล้อจะดีกว่า และการเป่าแบบนี้จะเป่าให้ลมเป่าออกมาปะทะตัวผ้าเบรกด้วยทำให้ผ้าเบรกเย็นนะฮะ แล้วก็สะบัดฝุ่นออกที่ท้องล้อ หลุดออกจากข้างนอกไปนะ อันนี้ ใครจะติดตั้งแบบไหน ผมถือว่าแล้วแต่ใจแต่ผมลูกค้าผมใส่ตามสไตล์ใบนี้นะครับ สีฟ้าคือสิ่งที่มันเหมาะสมนะฮะ โอเคท่านใดสนใจ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe คลิปเราได้ที่ YouTube Channel TikTok Performace Upgrade Shop นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมเป็นประโยชน์ก็กดติดตามและกด Subscribe ไว้ และกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ